สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับ อันนี้ มีคนถามมานะครับหุ้น วันจันทร์ที่หกนะฮะ นี่สามทุ่มละ มีคนถามมาหลายตัวนะครับทั้งหมดอ่ะมีคนถามมาว่า เล่นได้ไหม จริงๆทรงสวยไหมอย่างเงี้ย OR เนี่ยครับถามว่ารับได้อย่าง อืมจริงๆมันหลุดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยก็ไม่ควรไปเล่นแล้วนะแต่ถึงว่าเจ้าเขาใจดีอย่างที่บอกครับ เอ่อเขาไม่ทุบเลยนะครับลงมาแค่อะไรสองบาทห้าสิบ จิ๊บจิ๊บเองนะก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงจุดโลปกติถ้ามันหลุดโลเนี่ยไอเนี่ยเห็นไหมครับ มันมีสามฐานเนี่ยหลุดแล้วจะส่วนใหญ่จะแรงมากนะครับแรงแบบน่ากลัวบอกว่ายี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยน่าจะได้เห็นแต่มันเขาก็ไม่ลงนะนี่มันกี่อาทิตย์แล้วเนี่ยจนครบเดือนแล้วนะครับเขาก็ไม่ทำอะไรก็โอเคนะ ถ้าถามว่ารายสัปดาห์โอเคมันก็ยังมีช่องว่างให้เล่นแต่รายวันเนี่ยผมว่า เอ่อเหมือนว่ามันจะเกิดอ่า bullish convergence ครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ถามว่าซื้อได้ไหม ผมว่าถ้าคุณอยากซื้อคุณก็รอมันสัก ไม้หนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่า มันยังไม่ชัวร์สัญญาณมันอาจจะเด้งได้นะครับแต่ผมไม่คิดว่า มันมันจะเด้งไปแรงนะ ถ้าถ้าคุณขายอยู่แถวนี้ข้างบนนะขาย ยี่สิบแปดบาทอะไรเงี้ยจะซื้อตรงนี้ไม้แรกก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะเราเดาไม่ถูกหรอกว่า <coughs> ว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ มันคงยังไม่ขึ้นหรอกนะตลาดโดยรวมมันก็ไม่ดีนะ ผมว่ารอได้รอก่อนถ้าคุณคิดจะเล่น เอ่อก็อาจจะเล่นได้นะ ถ้าดูร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย อืม ร้อยยี่สิบนาทีผมอยากให้ตรงเนี้ยมันยืนอยู่เนี้ยยี่สิบห้านานๆอาจจะ เป็นการสร้างฐานสั้นๆนะครับแต่ แต่คิดว่า ถึงแม้มันจะเด้งขึ้นไปเนี่ย ดูนี่นะครับถ้าคุณเล่นสั้นๆ คุณ ดู trend line นะครับ trend line อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ากว้างไปเราก็ต้องเปลี่ยนความชัน เนี่ย อาจจะต้องเนี่ยสักยี่สิบห้าบาทกว่าถ้าคุณ follow buy ไปแล้วแต่มันช่องว่างมันมันน้อยอะครับมันได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยมันได้ได้ไม่เยอะ เอ่อก็ระวังไว้แล้วกันผมว่ารอได้ก็รอนะจริงๆการเล่นหุ้นมันก็เหมือนเป็นการ เหมือนเสือที่เขาล่าเหยื่อก็ก็รอจนกว่าจังหวะที่มันเหมาะ อืมเพราะตอนนี้ตลาดไม่ดีเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งนะกราฟมันก็ไม่ได้สวยเลยนะครับ อย่าง XPG เนี่ยก็ถามมีคนก็ถามมาเหมือนกันว่า น่าสนใจไหมจริงๆ Spring เนี่ยก็เหมือนกับ OR ตอนที่ยังไม่หลุดนะครับ คุณดูนะครับ เนี่ยที่เท่าไหร่สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสองประมาณเนี้ยถ้าถ้าไม่หลุดตรงนั้นมันสวยมากนะ จริงๆบางคนอาจจะบอกว่ามันขึ้นมาจากไม่มีอะไร จากสิบยี่สิบตังค์เนี่ยขึ้นมาขนาดนี้จริงๆก็มันจริงๆมันก็ไม่มีอะไร แต่มันเป็นแต่มันขึ้นมาขนาดนี้มันก็ต้องมีอะไรนึกออกไหมครับ มันต้องมีเหตุผลของมันอ่ะเพราะนั้นรายใหญ่เขาคงไม่ไม่ไปตะลุมบอลพวกนี้ แต่จริงๆเขาก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังนะพูดถึงว่า แต่กราฟในรายสัปดาห์เนี่ยที่ไม่ชอบอย่างเดียวนะครับ มันหลุด อาร์ เอส ไอ ห้าสิบมาแล้วเนี่ย เพียงแต่ว่าแต่เนี่ยมันมันยังไม่หลุด สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสี่ เนี่ยผมว่าถ้าไม่หลุดนะ อันนี้วันนี้แปลกนะครับ ผมใช้ของลุงฉลกนะ เขียวแดงแดงเขียว แต่ผมเขียวผมชอบสีขาว ผมเปลี่ยนเขียวเป็นขาวนั่นเอง อันนี้ถ้าถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังโอเคนะ แต่รายวันเนี่ยมันอาจจะเด้งสั้นๆได้นะครับ ในรายวันนะครับ คุณลองตี trend line นะครับเนี่ยเหมือนเหมือนก็จะจบแล้วเนี่ย เนี่ยครับประมาณเนี้ย downtrend เนี่ยอืมเหมือนกับตี downtrend line มันเหมือนว่ามันจะจบนะ อาจจะพลาดนิดหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดซื้ออย่างอย่างจริงๆถ้าเทียบตรงนี้กับ OR นะครับ XPG ผมว่ากราฟยังโอเคกับ OR เยอะนะครับ แต่ OR มันหุ้นอะไรหุ้นทุนตลาดอ่ะใครก็ถือนึกออกไหมฮะ อันนี้คงไม่มีต่างชาติมันถือหรอก กองทุนไม่มีใครถือหรอก ก็มีแต่รายย่อยกับเจ้ามือ นี้ถ้าอย่างเงี้ยมันมันเบรกเหมือน downtrend line แล้วผมว่าก็อาจจะเล่นได้นะครับ อันนี้มันดูสามารถเนี่ยถามว่าซื้อไหมจริงๆทรงมันรายสัปดาห์นะครับดูนะครับ จุดต่ำมันต่ำลงเรื่อยๆแต่อันเนี้ยมันก็มันก็ต่ำลงนะ แต่เพียงแต่ว่าอืมเหมือนกับมันมันดูจาก pattern มันนะมันมันพยายามจะไม่ลงในรายรายราย week นะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าจะขึ้นนะ เพราะว่าถ้าคุณจะเล่นนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าถ้าทะลุตรงนี้ไปได้นะเจ็ดบาทเนี่ยคุณค่อยค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกัน ตอนเนี้ยยังเลยยังไม่ได้บอกนะว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน หรือจะขึ้นอาจจะลงมาตรงนี้ ถ้าลงมาตรงนี้นะครับ สามารถถ้าลงมาประมาณห้าบาทเก้าสิบเนี่ย และไอ้ไอซ์ไอไม่ลงมาเนี่ยเออผมว่าสัญญาณมันน่าโอเคนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะขึ้น แต่จุดหนึ่งถ้าถ้ามันขึ้นไปถึงเจ็ดบาทประมาณเนี้ยก็อาจจะจบแนวโน้มขาลงของมันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะฮะ WHA เนี่ยผมถามว่าควรทำยังไง จริงๆ มันควรออกแล้วตรงนี้แล้วนะ คุณเล่นคุณลองดูนะครับ มันจะเป็นจุด ในรายวันเนี่ย ตรงเนี้ย ควรจะต้องออกแต่ตรงนี้แล้ว คือขาย ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นสี่นะ คือว่ามันหลุดตรงโลตรงเนี้ยนะนึกออกไหมครับ มันจะมีสองสองติ่งอยู่ตรงเนี้ย หลุดตรงนี้ต้องขายมาถามว่าตรงนี้เล่นได้ไหม จริงๆนะ ถ้าคุณขายตรงนี้ไปนะครับ ผมว่าตรงนี้คุณซื้อไปเถอะ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้เสียหายนะ ถ้าคุณขายไปที่สามบาทหกสิบ สามบาทเจ็ดสิบเงี้ย อาจจะซื้อไม้แรกไปก่อน ถามว่ามันทรงสวยไหม ในรายวันยังไม่สวยนะ เฉยๆครับ จะเด้งได้หรือเปล่า ถ้าทะลุตรงนี้ไป ผมว่าค่อยเข้าก็ได้ สามสี่สี่เนี้ย ค่อยค่อย follow buy เนี่ยครับ อีกแปดตังค์นะ ถ้ารายรายสัปดาห์ ผมว่า ทรงมันยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าตี trend line รายสัปดาห์จบไปแล้วนะครับ จบไหม อู้รับอยู่นะ ผมดูจากด้วยสายตา ผมคิดว่ามันหลุดแล้ว ยังโอเคนะรายสัปดาห์ ผมว่า ก็ตัวนี้ก็ก็ยังใช้ได้นะ รายสัปดาห์ยังไม่หลุดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าผมถ้าใจผมนะ ผมว่า สามสี่สี่ คุณค่อย follow buy ไป ตามมันไป คราวนี้มาดู AKR มีคนถามมาเหมือนกันทุกตัวเนี่ย อืมตัว AKR นี้ ใช่ทำหม้อแปลงว่าเอกรัฐใช่ไหมฮะ รายสัปดาห์เนี่ย sideway มานานมากนะครับ เป็น ห้าหกเดือนละ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า อ่าเขามีกำไรหรืออะไรต้องมาดูพื้นฐานเอาเองนะครับ อันนี้เป็นเพียวเทคนิคนะ ก็อาจจะ ผมมันขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาเท่าหนึ่งเลย เนี่ย ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยนะครับ เก้าสิบสาม ตังค์ผมว่ายังยังโฮอยู่ได้นะ แต่ถ้าหลุด อ่า แต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยผมขอดูมันอีกทีนะฮะ อืม มันจริงๆ ใช้ได้นะเนี่ย เพียงแต่ว่าต้องพักฐานนานเลยเนี่ย ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าทะลุบาทยี่สิบสามเนี่ย คุณต้องซื้อนะ ถ้าใครมีอยู่นะ ซื้อเพิ่มไปเลยนะครับ เพราะว่ามันทำไฮ มันจะวิ่งมาเท่าไหร่ อันนี้อาจจะวิ่งไปถึงบาทเจ็ดสิบเก้าเลยนะ เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันเป็นการพักฐานนะ คือมันจะไปขึ้นการขึ้นครั้งแรกของมันเนี่ย อันนี้จะเป็น อ่า ครั้งที่สองที่สามเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งเวฟนะ แต่ดูแพทเทิร์นเนี่ย เหมือนว่าเขาเขาเลี้ยงตัวเพื่อรออะไรบางอย่าง อย่างที่บอกนะ ไม่หลุด เก้าสิบสาม คุณก็โฮไปนะ อันนี้มันเออพูดอย่างนี้มันมันน่าเสี่ยงนะ อ่ะผมจะวัดให้ดูนะครับ ถ้าหลุดหลุด เก้าสิบสาม นะ คุณก็โยนทิ้งนึกออกไหมครับ แต่ถ้าไม่หลุด อ่ะอย่างนี้ เอาคุณซื้อตอนนี้นะ สมมตินะ คุณซื้อที่บาทห้าตังค์นะ หลุดที่ เก้าสิบสาม นะ ไม่ใช่ เก้าสิบห้า นะครับ อ่ะราคาเก้าสิบสามอภิษ วิธีเวลาเขาเล่นกัน เขาจะเบสกันน่ะ เหมือนคุณเข้าบ่อนเนี้ยคุณก็ดูอัตราต่อรองเอาเก้าสิบสามแล้วกันนะมันเป็นแค่ห้าสมมติว่ามันมีบาทห้าตังค์นึกออกไหมครับถ้ามันหลุดเก้าสิบสามคุณซื้อที่บาทห้าตังค์คุณซื้อณเวลาวันนี้นะครับ แสดงว่าบาทเก้าสิบสามลดเก้าสิบห้า สิบสองตังค์ถูกไหม คุณขาดทุนสิบสองตังค์ถ้ามันหลุดคุณเลิกแต่ถ้าคุณซื้อที่ตอนนี้ จริงๆตอนนี้ไม่ควรซื้อนะเป็นเป็นผมผมจะแนะนำให้ซื้อตอนนี้นะ เป็นการเบสกันเนี่ยบาทยี่สิบสามคือซื้อตอนนี้ก็ได้บาทหกตังค์ ถ้ามันทะลุไปได้เนี่ย นึกออกไหมครับมันอาจจะวิ่งถึง บาทเจ็ดสิบแปดระยะยาวๆเลยนะครับ อ่าคุณตีตอนนี้บาทห้าสิบคือมันได้คุณจะได้ประมาณหกสิบตังค์ แต่เมื่อกี้คุณเสียสิบสองตังค์หกสิบตังค์หารสิบสองคือ ห้าเท่าคือ winning มันจะประมาณห้าเท่าถึง ห้า ห้าต่อหนึ่งในการ loss นึกออกไหมครับคุณ cut loss ตรงนี้เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แต่ถ้ามันขึ้นไปคือตามอย่างเงี้ยอาจจะคุณจะได้หกสิบตังค์เจ็ดสิบตังค์ก็คือคุณจะกำไรห้า ขาดทุนหนึ่ง ก็คือ winning ratio นะครับห้านึกออกไหมครับเวลาเขาเล่นก็เล่นอย่างเงี้ยแต่คุณต้องมีวินัยนะไม่ใช่ว่า คุณซื้อตรงนี้บาทห้าตังค์คุณหลุดเก้าสิบสามไม่เป็นไรก็เด้งมาไม่ได้นะครับถึงตอนนั้นเราไม่รู้โยนทิ้งก่อนอย่างเงี้ยกราฟรายวันก็ ก็ ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมว่ากราฟรายมันเนี่ยเขารออะไรบางอย่างนะ คือ ไอ เอส ไอ มันสูงเกินไปเนี่ยผมว่า เร็วๆนี้คงไม่ไปหรอกคงจะ อยู่ตรงเนี้ย เคลื่อนไหวช้าๆแล้วสักวันหนึ่งคงจุดพลุนะคงจะอย่างนั้นนะคงจุดขึ้นนะครับอันนี้ไม่แน่อาจจะจุดลงก็ได้แต่ผมมองแนวอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสที่มันจะจุดขึ้นมากกว่านะ คุณก็ต้องลองไปดูพื้นฐานดูอะไรอย่าไปข่าวอย่าไปดูมันมากเลยครับมันเขาเป็นคนเจ้าของเป็นคน control ข่าวทุกอย่าง จะดีจะร้ายเขาเป็นคนออกมาแล้วเราไม่มีสิทธิ์รู้เลย แต่ผลประกอบการถ้ามันดีจริงมันก็ ก็มันก็ก็มีผลต่อราคาหุ้นนะครับ เนี่ยก็ ผมว่ารอดูแล้วกันหรือว่าจะลอง bet ดูก็ได้นะครับมาดูถาม AI AI ก็ถามว่า AI เขาถามว่า ทรงอย่างเงี้ยยังสวยอยู่เปล่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ทรงนี้ไม่สวยนะครับมันมันสวยตรงไหนมันไม่สวยเลยนะครับ เนี่ยมาจากเท่าไหร่ ฮะสิบสี่เลยเหรอรายวีคโอ้โหโหดร้ายมากลงรวดเดียวเลยนะเนี่ย ลงมา สองเท่าครึ่งเลยฮะเกินครึ่งอีกนะเกินโอ้โห ถามว่าอืมเขาเขาคงความหมายว่าน่าจะกลับตัวได้ยาวนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมก็อ่านผ่านๆนะ อ่า โอ้บอกยากนะ ไม่ได้เกิดในราย week ไม่ได้เกิดอะไรเลยนะครับ bullish convergence divergence ไม่ได้เกิด convergence อะไรสักอย่างเลยนะ ถามว่าจะขึ้นไหม อืม จะปรับตัวได้อย่างจุดต่ำสุดนี้ อ่าอย่างรายมันเนี่ยผมว่า ทรงนี้ก็โอเคนะรายมันถือว่า ขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ยโหเขาเล่นชอบเล่นอย่างเงี้ยโหสองทสองหัวเห็นไหมภูเขาสองลูกเนี่ยไม่รอด ถามว่าจะลง ถ้าลงมาที่สองบาทเก้าสิบสามบาทมันคงไม่มันคงไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะ แต่นี้ก็ไม่แน่นะครับทรง มันหลุดเส้น อาร์ เอส ไอ ห้าสิบมาแล้วด้วย เออผมว่ารอก่อนดีกว่ารอสัญญาณ confirm นะครับ อันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะถ้าคุณจะตี trend line คุณก็ตีได้นะครับ เนี่ยคนนี้ เหมือนคอมแข็งๆนะเนี่ย จะตี trend line มัน มันค่อนข้างจะยากนะอย่างเงี้ย เออ ตีผิด ผมตี week แล้วกัน week มันจะได้มีช่องมี gap หน่อย อ่าต้องตี week นะฮะ หมุดแม่เหล็ก เนี่ยครับประมาณเนี่ย มันก็ตียากเหมือนกันนะ เนี่ยรอมันเบรกเนี่ยมันจริงตีผิดอ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันถือว่า เนี่ยครับรอมันเบรกมันมันเบรกไอ้ downtrend line ใน week เนี่ยแล้วค่อยแล้วค่อยเล่นก็ได้นะแต่ผมว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ควรนะ ในวันเนี่ยเหมือนจะเกิดเอ่อ ไดคอน bullish convergence เล็กๆนะฮะตรงนี้กับตรงนี้นะตรงจุดเนี้ย ราคาลงแต่ใส่ไม่ลงแต่มันยังไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ชัดเจนอ่ะผมว่ารอไปก่อนดีกว่านะครับ อันนี้มีคนถามทอง เนี่ยทองจริงๆผมว่า น่าสนใจนะ ดูนะครับ ทองในรายสัปดาห์เนี่ย ผมว่าถ้า มันมีแนวต้านใหญ่อยู่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะ แต่ถามว่าเนี่ยมันพร้อมกับตัวได้อย่างอันนี้ไม่ไม่บอกไม่ได้นะแต่นั้นที่ผมบอกว่าน่าสนใจเนี่ยตรงนี้เนี่ยแท่งเนี่ยนะครับแต่มันขึ้นไปแล้วโดนตบหัวลงมา คว่ำเลยนะครับถ้ามันทะลุหนึ่งแปดหนึ่งสี่เนี่ยผมว่าน่า follow buy นะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่อีกสามสิบสี่ตังค์แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้มีอะไรนะ แต่มาดูทองผมจะใช้สี่ชั่วโมงในการเล่นใน สี่ชั่วโมงกับวันนะคุณดูนะเดี๋ยวผมเอาวอลลุ่มออกแล้วกัน ดูนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าวันไหนสองสามวันก่อนเนี่ย แฮชทองเกิดอะไรขึ้นราคาลงมาเรื่อยๆลงลงลงแต่ไอไซไม่ลงเห็นไหมครับ พยายามจะดีดกลับขึ้นไป อย่างเงี้ยมันน่าสนใจนะ เพียงแต่ว่ามันเตือนเราแล้วว่าเฮ้ยคุณอย่าขายนะอย่าขายนะ ฉันไม่ได้พร้อมจะลงนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ คือราคามันลงแต่แรงขายมันไม่ลงตามเนี่ยผมว่ามันจุดน่าสนใจ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่ามันจะกลับตัวขึ้นนะแต่ผมถ้าผมดูรายวันนะครับคุณคุณรายเนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งสี่เนี่ยถ้าทะลุเนี่ยไปก็คุณค่อยเพิ่มสถานะอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อาจจะลงก็ได้หรือขึ้นก็ได้นะอันนี้บอกบอกลำบากต้องดูระยะยาวอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมดูสองชั่วโมงเดียว เออสองชั่วโมงก็ใช้ได้นะ ยังยืนไอซ์ไอยังมากกว่าห้าสิบ เออก็ อืม ผมว่า ผมว่าคิดว่านะมันคงไม่ลงไปมากกว่านี้นะแต่ถ้าหลุดตรงนี้ต้องหนีนะครับ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเนี่ยอีกยี่สิบประมาณยี่สิบเหรียญ เออมันก็มีแกลบอย่างเงี้ยนะลงไม่ยี่สิบเหรียญคัดลอสถ้าขึ้นไปประมาณสามสิบสองเหรียญ follow buy อย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจนะ คราวนี้มาดู BTC แล้วกัน เอ่อ BTC ตอนนี้บวกลบแล้วอะไรเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี้เป็น real time นะครับ โอ้ Ethereum จริง Ethereum แข็งนะครับไม่หลุด สี่พัน นาที ส่วนตัวอื่นๆนะเละเทะหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Enjin Sand อ่า Litecoin เงี้ย เอ็กซ์ เอส เอ็ม เงี้ยโอ้โห มาดู BTC ด้วยกัน สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่า รายสัปดาห์เนี่ยทรงก็ผมว่า ผมว่ามองก้อนนี้นะที่ลงมาเนี่ยผมไม่ได้มองเป็นขาลงนะผมว่ามันเป็นการปรับฐาน นึกออกไหมครับรายสัปดาห์นะ แต่ผมจะให้คุณดูเลยนะครับในรายวันนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คุณเห็นไหม น่ากลัวสุดๆนะครับ เกิดอะไรขึ้น Divergence ชัดเจนนะครับเนี่ยแท่งเนี่ย แล้วทำยังไงอ่ะโอ้ยถ้าคนถ้าคนเล่นมันเนี่ยผมว่าเล่นแบบ วี ไอ อ่ะผมว่าเขาไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะถ้าคุณเล่นเทคนิคนะครับเป็นผมเนี่ย ผมว่าไปเจอตรงนี้เลยนะสามหมื่น สองหมื่นเก้าเนี่ยถ้าถือยาวๆนะผมคิดว่า BTC เนี่ย ให้เดานะครับจากกราฟเนี่ยคิดว่าคงจะไม่ไปไหนอีกนานเลยนะ ไม่รู้สิ เพราะว่ามันเกิดไปแล้วเนี่ย จริงๆไอ้พวกเนี้ยนะครับ ผมในราย month ในราย week เนี่ยผมเคยเจอนะครับสี่ครั้งทำได้นะ เกิด divergence divergence จะไม่ลง จนครั้งที่สี่ลงเละเทะ แต่อันเนี้ยในราย month เนี่ย ส่วนใหญ่ผมว่าสามครั้งไม่เกินเนี่ย คือถ้ามันเด้งขึ้นไปครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมันเกิด divergence อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผมว่านรกแตกแน่ แต่ตอนนี้มันก็บอกว่าโอเค ถ้าตรงนี้มันจุดสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้มัน confirm มาแหละว่า จุดสูงสุดอยู่จุดแท่งนี้ แท่งเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วแท่งนี้พฤศจิกาจุดสูงสุด ตอนนี้เกิดตรงนี้ ถ้าเดือนนี้นะครับ ไม่กลับขึ้นไปให้เกินนี้ให้ได้นะ คือสิ้นเดือนน่ะ ผมว่าเปิดมามกรานี้เละเทนะ แต่ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังเหลือตั้งหลายวันเนี่ยเหลือตั้งยี่สิบกว่าวัน นี่รายมันนะครับ เกิดชัดเจนแล้วเวลาเกิดในมันเนี่ยโอ้ยดูไม่จืดนะ รู้สึกอีเทเรียมยังไม่ได้เกิดนะครับ เนี่ยในในนี้ราย week นะ ถามว่ารายวันเนี่ยเยอะโอเครายวันดีไม่ดีมากๆเพียงแต่ว่าอ่ามันอาจจะพร้อมจะ rebound อยู่ทุกเมื่อนะ แต่ถามว่า rebound แล้วไปไหน ผมว่าเด้งไปก็ตรงเนี้ยไม่เกินเนี่ย ห้าหมื่นสี่เนี่ยประมาณเนี้ยห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นห้าสามห้าสาม ห้าสามห้าเก้าศูนย์ประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกินนี้นะ อีกสักห้าสามอีกห้าพันเหรียญเนี่ย ถ้าถ้าถ้าทะลุไปได้ก็โอเคนะ ถือว่า ก้อนนี้จบแล้วแล้วกำลังจะขึ้นก้อนใหม่ แต่คราวนี้ถ้ามันมันลงมาคราวนี้ ผมคิดว่าถ้ามันเด้งขึ้นไปนะแล้วมันไม่ขึ้นไปให้สุดนะ ลงมาคราวนี้ผมว่าหนัก อืม BTC น่ากลัวนะครับ ในรายมันมันเตือนแล้ว โอเค ก็โชคดีในการลงทุนแล้วกันอันนี้ แต่แต่กราฟวียังสวยอยู่นะสำหรับผมนะ เนี่ยถ้ากราฟวีไม่ได้เกิดอะไรนะครับ โอเคขอบคุณครับ